พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินทรงเชิญพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ออกจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ เสด็จขึ้นชั้น ยี่สิบเก้า จากนั้นสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เดินนำขบวนเชิญพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ลงจากอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ เมื่อเชิญพระบรมศพถึงชั้นล่างของอาคาร พระบรมศพได้ขึ้นรถยนต์หลวง ต่อจากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาที ขบวนรถเชิญพระบรมศพเคลื่อนออกจากหน้าอาคารภูมิสิริ มังคลานุสรณ์ มีคณะแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ พร้อมด้วยนิสิตแพทย์นักศึกษาและประชาชน ที่พร้อมใจกันก้มกราบ แสดงความอาลัยตลอดเส้นทาง ที่ขบวนเชิญพระบรมศพเคลื่อนผ่าน บางคนถึงกับร้องไห้ ด้วยความโศกเศร้าเสียใจ สำหรับรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพ จะประกอบไปด้วย รถยนต์ของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ตามด้วยรถยนต์หลวงอัญเชิญพระบรมศพพระพันปีหลวง และขบวนรถยนต์พระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ สำหรับเส้นทางขบวนเชิญพระบรมศพจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เคลื่อนไปทางถนนอังรีดูนัง ถนนพระรามที่สี่ ถนนพญาไท ถนนศรีอยุธยา ถนนราชดำเนิน โดยมีประชาชนร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จขบวนเคลื่อนพระบรมศพ เนื่องจากสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นตลอดเส้นทาง กระทั่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที ขบวนรถเชิญพระบรมศพ ถึงพระบรมมหาราชวัง โดยเข้าทางประตูวิเศษชัยศรี จากนั้นเข้าทางประตูพิมานชัยศรี รถเชิญพระบรมศพเทียบประตูพรหมโสภา คณะแพทย์และพยาบาล เชิญพระแท่นพยาบาลบรมศพ ลงจากรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพ ขึ้นพระที่นั่งพิมานรัตยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ เสด็จตามพระบรมศพ เมื่อเชิญพระบรมศพขึ้นสู่พระที่นั่งพิมานรัตยา แพทย์และพยาบาลเชิญพระบรมศพ ขึ้นพระแท่นสงฆ์พระบรมศพ คณะแพทย์และพยาบาลเชิญพระบรมศพ ขึ้นแท่นพระแท่นซึ่งปูลาดด้วยพระยี่ผู้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ จากนั้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ถวายน้ำสงฆ์ที่พระบาทพระบรมศพ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จ ไปทรงทอดผ้าไตรสิบเอ็ดไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ เสร็จแล้วทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา ออกจากพระที่นั่ง เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์อีกเที่ยวละสิบเอ็ดรูปจำนวนสองเที่ยวและเที่ยวละสิบรูปจำนวนหกเที่ยว ขึ้นนั่งยังอาสน์สงฆ์ เสด็จไปทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ ทรงปฏิบัติเช่นนี้จนเที่ยวสุดท้าย
การสวดพระธรรม
จนครบพระสงฆ์เก้าสิบสามรูป เมื่อพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมครบสี่จบ เจ้าพนักงานนิมนต์พระราชาคณะหนึ่งรูป ที่จะถวายอดิเรก และพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมแปดรูป นั่งยังอาสน์สงฆ์พร้อมแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงทอดพระไตรประทับพระราชอาสน์ ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลาออกจากพระที่นั่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปที่หน้าเครื่องนมัสการ หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จไปที่หน้าพระโกศ ทรงกราบ จากนั้นทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้า จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี เสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ต่อมาสำนักพระราชวังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้เข้าถวายสักการะพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดังนี้ครับ หนึ่ง พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนทั่วไป เข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ ณ ศาลาสหทัยสมาคม ในพระบรมมหาราชวังทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา เริ่มตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ในการนี้จัดสมุดหลวงลงนามถวายความอาลัยไว้ณที่นี้ด้วย สอง พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนได้เข้าเฝ้า กราบถวายบังคมพระบรมศพ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ สิบห้า วัน ทุกวัน เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ สาม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ราชสกุล คณะองคมนตรี คณะรัฐบาล คณะบุคคล ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศล สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ ภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ หนึ่งร้อย วันครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News